มีอะไรอยากแนะนำไหมเพราะว่าหลายๆคนน่ะคนที่เขาเปลี่ยนงานบ่อยๆจะมีความคิดที่รู้สึกว่าเอ๊ะเปลี่ยนงานบ่อยมันอาจจะไม่ดีนะ ในมุมของแนนอย่างเงี้ยในฐานะที่ทำมาแบบ
อืม
หลายๆ sector หลายๆองค์กรจนมาถึงณวันเนี้ย
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแบบตัวเราเนาะก็คือ
อืม
อยากให้เชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
คนฟังก็อาจจะแบบก็พูดได้นี่ you เคยทำที่นู่นทำที่นี่มาก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราเองก็ไม่ได้เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือการที่เราจะเปลี่ยนสายงานนะคะมันไม่ได้หมายความว่าแบบอ๋อ
อืม
you ต้องทำเรื่องนี้มาตลอด10ปี แต่คือถ้าเราจะเปลี่ยนสายงานอ่ะเราต้องบอกคนอื่นได้ว่า เราอ่ะเก่งเรื่องนี้จริงๆนะเรามี soft skill ที่ you ต้องการนะ
อืม
แล้วจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณมั่นใจในตัวเองแล้วคุณสามารถสะท้อนให้เขาเห็นได้ว่าแบบมุมมองที่เรามีอ่ะมันคือมุมมองที่ต่างออกไป
อืม
แล้วอย่าบอกตัวเองว่าแบบ การที่เราเปลี่ยนอ่ะมันทำให้เราเก่งน้อยลงหรือว่ามันทำให้เราแบบ น่าดึงดูดน้อยลงแต่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องบอกตัวเองเนาะอันนี้คือต้องบอกตัวเองให้ได้ว่าแบบงานแต่ละงานที่เราผ่านมามันช่วยให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าทำให้เราแบบเรซูเม่เรามันแบบ
อืม อืม
competitive ขึ้นยังไง
อืม
ต้องดึงตรงนั้นออกมาให้ได้